สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวบทีเดียวนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ มาค่ะ คุณยายเตรียมกับข้าวไว้เยอะเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ นี่ค่ะ แจ่วพริกป่นนะคะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆแล้วก็มีผักค่ะ ผัก นี่ อันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกมะตูมมาเล มะตูมมาเลนะคะ แล้วก็มีมะเขือ อันนี้อะไรเนี่ย น้ำจิ้มค่ะ แจ่วอะไรเนี่ย คุณยายใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ ปลากระป๋องด้วยค่ะปลากระป๋อง กับข้าวเยอะจัง นี่ หมูค่ะหมู หมูนะคะ กับข้าวบ้านๆเรานะคะ น่าอร่อยเลยค่ะ ผัดเผ็ดหมูนะคะ หรือผัดกะเพราเรานั่นแหละค่ะผัดกะเพรา ต้มยำด้วยนะคะ ต้มยำเครื่องในค่ะ สองคันครอบครัวนี้นะคะเป็นครอบครัวเดียวค่ะครอบครัวลาว เนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวเป็นติ๊บเลย อร่อยอ่ะ จำนะคะ แซ่บ เต็มอัญญะอยู่กับเขาหลายเติบอยู่ อร่อยล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะว่าทานข้าวไม่ล้างมือนะคะทานข้าวต้องล้างมือด้วย กินแบบบ้านๆเรานะคะ มีปลาร้าตอนด้วยค่ะปลาร้าตอน หมูทอดค่ะคุณยายทำไว้รอ น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะฝีมือคุณยาย อร่อย สดมาก อร่อย เอาไข่ไหมลูก
หนูกินหาเป็น
กินเสร็จแล้ว
มันชื่อบายตัวเลย หนูไม่กินข้าวไหม
ผมก็กินเมื่อกี้เนี่ย
คนเล่าแบบคอมเมนต์นะคะพี่น้อง
ยูพี่ทำไมไม่กินข้าวเรา อย่าพานอนมันกำลังนอน ห่วย ช่วยลูกกับตะปูโอน เอาไปตั้งแต่เด็กลวกมันเนี่ย อันกับเครื่องมันของ จอยสบายลงลุยจอย
อากาศวันนี้ฟ้าครึมๆนะคะเหมือนฝนจะตกเลย <laughs> แตกแตก คุณยายทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เต็มแต่เลย
เดี๋ยวเรามาดูคุณยายก็ทำน้ำย่านางกันนะคะคลิปต่อไป ครอบครัวเราเนาะ <laughs> กินบานๆเท่านี้ละ ปาด มัดเข่าหลายปั่นแล้วได้นี่ โอ้ยแสบสิยัง มันแสบตรงเนื้อพี่น้อง ผักกระสดด้วยเนี่ย ครับ คุณยายผัดกะเพราได้อร่อยมากเลยค่ะ อาหารบ้านนอกเราอร่อยที่สุด คุณยายอ่ะ เป็นคนชอบทำกับข้าว ท่านทำได้ทุกอย่าง จริงๆแล้วไม่มีใครสอนหรอกเรื่องที่เรียนทำกับข้าวอ่ะ เดือนชอบดูแม่ทำ ชอบถาม ว่าเขาใส่อะไรบ้าง แล้วนั่งดูบางทีก็ อย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เป็นตั้งแต่เด็กเลยค่ะสังเกตว่าแม่ใส่อะไรแม่ทำยังไง ปรุงยังไง มีหมดทุกอย่าง ถ้าเปิดร้านเนี่ยจะมีลูกค้ามาอุดหนุนไหมคะ <laughs> ก็อยากขายนะขายแบบบ้านๆเราเนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำเงี้ยน้ำแข็งใสอ่ะ สมัยเด็กๆนะไม่มีหรอกนะคะน้ำแข็งแบบบดหรือน้ำแข็งหลอดเล็กๆอย่างเงี้ยต้องแบบใสเป็น น้ำแข็งเป็นมือเป็นก้อนอ่ะ ก็จะตัวเล็กๆนะคะเวลาทำทีนึงก็ยืนเขย่งขาค่ะ ทำไงได้เนาะอาชีพของเรา พ่อแม่พาทำเราก็ต้องทำ <laughs> แต่เรื่องส้มตำนี่เหมือนกัน ก็ไม่มีใครสอนนะคะ สังเกตแม่ทำ ก็เกิดมาก็เป็นลูกแม่ค้าเนาะ ทำไงใส่ยังไง ต้องปรุงรสชาติยังไง ตำแบบบ้านๆเราตำแบบคนในเมือง ที่สำคัญ บ้านเราอยู่ติดอนามัยค่ะ ทุกอย่างต้องสะอาดและปลอดภัย ตำเราจะไม่ใส่กุ้งแห้งนะ กุ้งแห้งที่เป็นสีแดงๆอ่ะ เราจะไม่ใส่ บางคนมาถาม ทำไมไม่ใส่กุ้งแห้งอะไรเงี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับปอเร็ว
แม่ไม่ได้เอาลูกแก้วสีฟ้าให้หนูนะ
ลูกแก้วสีฟ้าอยู่ไหนครับ
ที่ไอพ่อบอกน่ะ มันอยู่ไหน
ไหนสวัสดีครับคนเก่งสวัสดีครับสวัสดีครับปอเร็ว
อันนี้ค่ะ
ทำมือด้วยทำไงไม่น่ารักเลยทำไงกับสวัสดีครับปอเร็ว
หนูเพิ่ง หนูเพิ่งนอนตื่น
หนูเพิ่งนอนตื่นอ่ะสวัสดีครับ
หนูได้ดูหนังซอมบี้ด้วย
ดีไหมสนุกไหมลูก
สนุกแล้ว บ้าน แล้วไอ้นั่นหนอแม่ บ้านโบนะฝนตกหนักไหม
ตกละ
แล้วหลังคาล่ะ หลังคาหลุดไหม
หลังคาหลุดไปนอน
แล้วกิ่งไม้ กิ่งไม้ก็
เพราะแบบพี่น้อง
แล้วมัน
มันเขาไร้ปั่นแล้ว
ฮะ
มันจีอ้วน มาบ้านเนี่ยกินเขาแสบหลาย กินได้สุยังกับเขาเป็นบ้านเฮ้านี่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะฝากกด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ